กับบุคคล2กลุ่ม
อ่า
เพื่อนำมาแข่งกันเพื่อให้บริการประชาชนนั่นเองเมืองไทยเนี่ยนะเรามีกลุ่มที่ให้บริการ
เออเออ
3G โทรศัพท์เคลื่อนที่
ครับ
GSM อยู่แล้ว ซึ่งก็กำลังจะขอใบอนุญาตให้บริการ 3G
ครับ
พวกนี้เขาก็จะพัฒนาเพื่อเอาเทคโนโลยีที่ใช้กับโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
มาให้บริการประชาชน แต่เราก็ยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งเหลืออยู่นะ
ครับ
แล้วก็กทชก็กำลังพิจารณาจะออกใบอนุญาตด้วย ซึ่งก็คือตัว WiMAX นั่นเอง
WiMAX ใช่ไหม
ก็คือเป็นลักษณะของ Super Wi-Fi
ครับ
เป็นค่ายเหมือนกับว่า มันพัฒนามาจากระบบ Wi-Fi อ่ะแต่ว่าประสิทธิภาพและความเร็ว
ครับ
แล้วก็รัศมีครอบคลุมเนี่ยดีกว่ามาก
อืม
แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกันกับ 3G คือเอามาแข่งกันได้เลย
ครับ
ฮะ
ผมดูจากตัวเลขแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะตหลัง
ฮะ
เขาบอก WiMAX เนี่ยความเร็วสูงสุดที่ทำได้เนี่ยอาจจะ มากขึ้นไปถึงเกือบ100เมกะบิต per sec
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้คือดาวน์โหลดนะ
ครับ
อัปโหลดนี่50เมกะบิต per sec เลย
ครับ
ที่เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเราสามารถที่จะเอา
ฮะ
WiMAX เนี่ยเข้ามาใช้ซึ่งตอนนี้เมืองไทยก็มีใช้ใช่ไหมท่านหลัง
เขาทดลองอยู่ฮะนั่นเอง
มีใช้ทดลองสำหรับในการส่งข้อมูลระหว่าง
ฮะครับ
อะไรนะมหาวิทยาลัยในภาคเหนือกับ
ครับ
โรงเรียนที่เป็นอยู่ในโครงการ
อันนี้เป็นโครงการของกทชที่เขาทดลองดู
ใช่ ใช่ยูโซ่ไหมท่านหลัง
ฮะ ใช่เออไม่เออเป็นเขาทดลองเทคโนโลยีดูฮะฮะ
นะ นำร่อง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือก
ครับ
ของ 4G ส่วนอีกค่ายหนึ่งก็คือเขาพัฒนาตัว HSDPA Plus ใช่ไหมดรหลัง
ครับ
ที่เราบอกว่าเป็น 4G เนี่ย
หรือเกือบ
ตัวนี้ก็
4G
เกือบ 4G
ฮะ ครับ
ซึ่งตัวนี้ตัวนั้น 3.9G
ใช่ครับ
ตัว 4G เขาเรียก LTE โทษที
ใช่ครับ
นี่ LTE เนี่ยตอนนี้ก็มีแต่ปรากฏว่าใน LTE เนี่ย มันโตช้าเหลือเกินนะตหลัง ในอเมริกาตอนนี้มีอยู่แค่ไม่กี่เมืองเท่านั้นเองที่เขาลองใช้เบื้องต้นนะครับ
ก็เพราะว่า เหรอฮะครับ
แล้วก็ยังไม่เติบโตเท่าที่ควร
ครับ
เขาบอกว่าอีกประมาณสัก4-5 ปีนะถึงจะเต็มทั้งประเทศ
ครับ อาจจะเป็นในเรื่องของคลื่นความถี่ที่จะนำมาพัฒนาก็ได้
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้พอให้ใบอนุญาตไปเยอะๆในคลื่นความถี่มันจะหมดเอานะตัวเอง
อ๋อคือความถี่มันมีจำกัดแต่ว่างั้นเถอะในแดนนั้นน่ะต้องยกเว้นต้องยกเลิกอะไรบางอย่างไป
ครับ ครับ ใช่ครับ ในเรื่องของไอ้เทคโนโลยี LTE หรือ 4G เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
กับ WiMAX เนี่ยมันมีความเหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่งนะตัวเอง
ฮะ
ก็คือว่าในโทรศัพท์เคลื่อนที่ 3G ที่ประเทศไทยกำลังจะนำมาติดตั้งเนี่ยเราใช้ช่องสัญญาณที่กว้างมาก
ครับ
คือเดิมเนี่ย 3G ที่เริ่มตอนแรกเนี่ยใช้ช่องสัญญาณเล็ก
ครับ
กับอีก3G ในปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าเอาเป็นถนนกว้างๆเลย
อืม
แล้วก็ไม่ต้องตีเส้นเลนนะวิ่งกันไปเลยดานหน้ากันไป
ครับ อืม
แล้วก็ปรากฏว่า 4G LTE หรือ WiMAX เองเนี่ยปรากฏว่ากลับมาใช้ช่องเล็ก
ครับ ช่องเล็ก
ฮะแต่ว่าใช้หลายช่องพร้อมกัน
แล้วยังไงฮะ อ๋อคือมีจำนวนช่องเยอะ
คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นช่องเล็กเนี่ยเหมือนว่าเป็นถนนที่มีเลน เลนเนี่ยเล็กแต่มีหลายเลนแต่พวกเราสามาร
ชัดเจน อ่า คือบริหารจัดการให้ละเอียดขึ้น
ถที่ขับรถคล่อมเลนได้
อ๋อมันก็เลยเป็นเทคนิคที่ทำให้สามารถส่งข้อมูลได้เยอะขึ้น
ได้เร็วขึ้น
คราวนี้ถ้าเราก้าวไปสู่ยุค 4G อย่างที่บอกเนี่ยนะอาจารย์หลังคิดว่ามันจะสามารถที่จะมีแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้มั้ง
โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นอันหนึ่งก็คิดว่า จะช่วยให้เกิดการประหยัดการใช้พลังงานอย่างเต็มที่เลยนะฮะ
ครับ
ก็คือการสื่อสารระหว่างรถยนต์
อืม
กับหอควบคุม
เออน่าสนใจ
ศูนย์ควบคุมการจราจร
ครับผม
นะฮะ ถ้าเกิดรถทุกคันนะตอนนี้เรามีคอมพิวเตอร์กันหมดแล้วล่ะ
ครับ
นะฮะ แล้วรถทุกคันเนี่ยสามารถที่มีช่องสัญญาณ
อืม
ที่จะสื่อสารไม่ว่าจะเป็นผ่าน 3G หรือ 4G ก็ตาม
ครับครับ
ไปยังหอควบคุม
อืม
หรือหอควบคุมการจราจร
อ่า
นะฮะเราก็จะทำให้
มันจะสามารถบอกได้ว่ารถเราอยู่ตรงไหนยังไงมีจำนวนรถมากน้อยแค่ไหน
หอควบคุมก็จะเห็นเลยถนนเส้นไหนรถกำลังเยอะ
ครับ ครับ
ถนนเส้นไหนรถกำลังน้อย
โอ้โห
ก็สามารถที่จะนำไปปรับสัญญาณจราจร
ครับ
อย่างทันท่วงที เพราะตอนนี้เราใช้วิธีส่องกล้องเอา
นี่ ครับ
โดยใช้คนดู เอ้ยถนนเส้นนั้นรถเยอะแล้ว
ครับ
ถ้างั้นเราไปเปิดไฟหรือเขียวตรงนั้นนานหน่อยอะไรหน่อย
อ่า ครับครับ
แต่ว่าถ้าเรามีคอมพิวเตอร์แล้วมีระบบสื่อสารเนี่ยให้รถเขารายงานตรงกับคอมพิวเตอร์ของศูนย์
อืม โอ้โห
ควบคุมการจราจรตรงเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราจะลดการใช้พลังงานน้ำมันไปได้เยอะเลย
นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาเรื่องนี้มาคุยต่อเลยไหม
ครับ
ในครั้งหน้าเราคงจะได้มาเจอกับเรื่องของการเอาคอมพิวเตอร์ไปใส่ในรถยนต์แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรกับคอมพิวเตอร์ในรถยนต์บ้าง
ที่มีระบบสื่อสาร
ใช่แล้วมันจะสื่อสารกับชาวบ้านเขายังไงและเป็นประโยชน์ยังไงที่บอกอาจารย์หลังบอกว่ามันประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดยังไง
ครับ ครับ
เดี๋ยวคราวหน้าจะได้รู้กันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ